สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ ฝนตกอีกแล้ว ตกยังแห้งเลย แม่นี่11โตโตเถิกจักโตบุนี่ ตกได้ตกดีตกบึ้มบึ้ม ตกแห้งคักเมื่อคืนนี่ครับ เมืองเขาใหญ่จนหมอกขึ้นหลายขึ้นทวนๆเลย ยามใดสิหมดหน้าฝนบุนี่ มื้อเช้าบรรยากาศดีขนาด ฝนตกแล้ว ถ้าว่าบัดสายมากน้อยฮ้อนครับ ฮ้อนบักขนาด ปลาสวาย ตัวบักใหญ่เลย ให้อาหารมัน อาหารเมื่อวาน ขึ้นเต็มเลย ทั้งนี้เป็นเฮ็ดเฮียน มันสิมาอยู่แล้วมั้งครับเนี่ย มันเฮ็ดเฮียนใหม่ล่ะ มันไก่กลุ่มหนึ่งอยู่สวนเพิ่นพุ่น ไอ้กลุ่มนี้มาไกลขนาด กลุ่มนี้ประมาณ5 เดือน มีประมาณ10 กว่าโตเลยล่ะมันมาทั้งปี อยากให้บรรยากาศมันเย็นๆจังซี่ ทุกมื้อ แล้วตอนเที่ยงมา10 โมงมานี่โอ้ยร้อนตื้อๆ เทปูนเขา ก็เป็นได้ สะอาดหูสะอาดตาขึ้นครับ ทางบุญก็สิเป็นถนนใหญ่ ไปครับไปเมืองไกล ไปเมืองไกลกันครับ นกพิราบกับแต่ควบๆอยู่จังมาทางใดบุนกพิราบก็เลย นี่ครับ ก็เหลือ รุ่นงามๆนี่ครับ2 โล 5 2 โล 6ครับร้อยสูงๆนี่ครับ หมึกแดงก็ยังอยู่ตัวหนึ่ง ชุมนี้ก็4 เดือนครับนี่3ตัวนี่ มาหากินอาหารหมู นี่ก็ร้อยสูงๆครับนี่ ไก่ไม้ครับว่าล่องว่าต่อแหลมเปียบเลย อยู่นี่มันมีตกคุ้มมันก็เลยบ่ทันได้สู่ปานใด นี่ก็บักสาครับนี่ สาก็งามๆครับนี่ร้อยงามๆสูงๆครับนี่ บักสา อันนี้ก็บักเยี่ยครับนี่ เยี่ยอยู่ตอนนี้ประมาณ2 โล 3นี่ละมั้งครับนี่ อันนั้นถ้าเราไปปั๊มมันก็ขยายอยู่ได้อยู่ดอกครับนี่ 24 25ใกล้ คอกเดียวกันครับตัวนี้ แล้วก็มาบักเยี่ยครับนี่ นี่ก็เยี่ยคอกเดียวกันครับบักแดงนี่ครับนี่ บักแดงนี่ก็ปั๊มมาแล้วครับนี่ บักแดงก็ปั๊มมา2 เทียแล้ว เทียหนึ่ง15 นาทีเขาย่อม อันนี้ว่าท่านได้ปั๊มครับนี่คอกเดียวกันหรอครับบักแดงนี่ ไอ้เพิ่นก็บักเยี่ย2 โล 1 2 โล 1อยู่มัน2 โล 1 2 โล 2นี่ครับปั๊มมา2 เทียแล้วเร็ว ไว้แต่ว่ามันลอยสูงดีอยู่ อันนี้ก็2 โล 5 2 โล 6ครับนี่2 โล 6ได้อยู่ครับบักแดงตัวนี้ หุ่น ใหญ่ๆ หุ่นกำลังดีล่ะครับกำลังเล่นล่ะหุ่นมันน่ะ อันนี้ก็ลอยสูงอันนี้อยู่มัน2 25ครับนี่อยู่มัน24 25นี่แหละครับ กาเอา อันนี้ก็อยู่มัน23กาเอา อันนั้นเคยสั่งมึงแล้ว25ผมพูดก็อยู่มัน25 25 26นี่ สี่ตัวนี่ว่าท่านได้ล่องครับนี่ มี2 ตัวนี่ที่ล่องมาแล้ว บักแดงกับบักเยี่ยล่องมาแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งพูนอยู่ตรงทางพุ่น นี่ครับ ลอยงามๆสูงๆครับนี่ ลองมาแล้วก็มีบ่ทันลองก็มีครับ ลอยแบบได้มาตรฐานอยู่ ถือว่าบ่เตี้ยครับลอยกำลังเล่นเลยครับลอยนี่ ไก่ซุ่มนี่ ลอยหาคู่ง่ายๆหาคู่แบบบ่เสียเปรียบเขาอะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เลยครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม